ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก2025สิปิดโหวต6ทุ่มนี้พี่น้องมื้อนี้เด้อซอยอีหล่าอุ๋งอิ๋งแน่เด้อพี่น้องเด้อ L9 นะฮะโหวต2ช่องทางเลยเด้อพี่น้องทั้ง SMS ทั้งแอปพลิเคชันพี่น้องว่างสั้นบ่ได้เกิดมาเพิ่งเคยพ้อพี่น้องแขกอาหรับแขกดูไบบ่มาเต้นหน้าฮ้านพี่น้องเอาทิปมาให้อีหล่าอย่างดีจับมืออีหล่าอย่างดีพี่น้องเบิ่งเอาเราก็เคยเห็นเนาะฝรั่งก็เห็นแล้วบัดนี้เห็นแขกพี่น้องน้องคือคนมาสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะสิ่งไหนที่เฮาบ่เคยเห็นเฮาก็ได้เห็นสิ่งไหนที่เฮาบ่เคยฮู้เฮาก็ได้ฮู้พี่น้องนี่คือมหาชนตัวจริง
มันก็ก่อตั้งมาก็40กว่าปีแล้วเนาะพศ26แต่คุณแม่มาล่ำเนี่ยมันก็เป็นแต่เป็นสาวหมดแล้วได้15ปีเนาะเป็นคนเกิดอยู่ที่ขอนแก่นที่มาที่ไปบ่ได้เป็นคนบ้านแพงนี่พ่อของคุณแม่สุภาพเนี่ยเราเป็นหมอลำก่อนหมอลำแค่เดียวนั่นเป็นครูบ้านสมัยตะเกียบลูกให้เต้าเนี่ยได้สืบทอดสืบนอแท่แนวครอบครัวแม่นี่มีลูก8คน8คนแต่ว่าบ่มีผู้ใดเป็นศิลปินจักคนมีแต่แม่ผู้เดียว
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมครับผู้ใหญ่ Niyomwee Jo1 พี่น้องกดติดตามให้เด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเมื่อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ทางบุรีรัมย์นะฮะอยู่บ้านถาวรพี่น้องตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติเนาะป๊าดพี่น้องคนอาญะเลยเมื่อคืนนี่นะฮะอีหล่าออกมาก็เป็นตาฮักคักพี่น้องเบิ่งชุดเพิ่นแหน่เพิ่นใส่สิ้นกระโปรงเฮ็ดแต๊กแลกอยู่นี่ล่ะอีหล่ามีความน่ารักอยู่ในตัวตนของน้องเห็นบ่มันเลยเฮ็ดให้น้องดังเฮ็ดให้น้องปังมีแฟนคลับแฟน FC คอยเอ็นดูคอย support ก็คืออีหล่าเป็นคนธรรมดาบ่ถือตนถือโตนะฮะเป็นเด็กน้อยบ้านๆพี่น้องเว้าง่ายซะเพชรชาวดินเนาะสมชื่อเพลงอีหลีพี่น้องเฮาจังตะคอยเบิ่งอยู่ในภาพยนตร์ค่ายอ้อเนาะบอสโจเราสิออกมาก่อนอยู่เราสิออกมาโปรโมทก่อนอยู่นะฮะสำหรับเพลงเฮายังคอยติดตามเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาพี่น้องอารามงามตาโอ้ยเนาะ FC พ่อๆแม่หน้าเวทีคือเก่าพี่น้องหน้าเนี่ยคักกว่าเก่าบัดนี้มื้อคืนนี่เบ้ยพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นน่ะเดมือสาบลาบสาบลาบเทิงเอาทิปให้เทิงขอจับมือแต่ว่าสิ่งที่พีคที่สุดคือหยังพี่น้องฝรั่งก็เห็นแล้วคนไทยแฮ่งเห็นหลายบ้านนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งแขกอาหรับพี่น้องมาได้จังได๋มาจากดูไบบ่มาจากอิรักอิหร่านบ่คือพี่น้องคือจังได๋บ่เคยเห็นแขกเต้นจักเที่ยสิพาพี่น้องมาเบิ่งแขกเต้นเมื่อคืนนี่พี่น้องโพดโพบอกโมบอกแต่งแล้วก็ยังว่าเบิ่งเอาพี่น้องแขกเต้นเคยเห็นบ่เบ้ยสุดยอดนะฮะขอจับมืออีหล่าอีกนี่แหละสิ่งเฮาที่บ่เคยเห็นเฮาก็ได้เห็นนำอีหล่าเนี่ยสิ่งที่บ่เคยฮู้ก็ได้ฮู้อีหล่าเป็นเด็กมหัศจรรย์อีหลีพี่น้องเว้ามาซื่อเถาะทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะเรื่องลี้ลับมหัศจรรย์บ่ว่าสิเป็นคาถอกคาถาท่องคาถาเซาเจ็บเซาป่วยผู้ลางคนก็ขายที่ขายนาได้รางวัลนำอีหล่าไปถืกหวยถืกเบอร์ไปเนาะเป็นเด็กน้อยมหัศจรรย์อีหลีเว้ามาก็ได้อีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่พี่น้องหลวงพ่อเพิ่นเคยบอกไว้ว่าจั่งซี้พี่น้องคนมีบุญบารมีสูงนี่สิมีลักษณะจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ1มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น2มีจิตใจที่สงบมั่นคง3มีความสามารถในการควบคุมอารมณ์และจิตใจตัวเองนะฮะ4มีความสามารถในการตัดสินใจอย่างมีเหตุมีผล5 มีความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่น โดยบ่หวังสิ่งตอบแทนเนาะ 6 มีความสามารถในการสร้างความสุข และก็ความสำเร็จให้กับตน และก็กับผู้อื่นนำ นี่ถืกเบิดพี่น้อง พระเพิ่นเว้ามาจั่งซี้นี่ถืกเบิด 7 เด้อพี่น้อง บัดนี้มีความสามารถในการเรียนรู้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนั่น เข้ากับอีหล่าเบิดพี่น้อง 7 ข้อนี่เนาะ คนมีบุญบารมีพี่น้องเอ้ย ในพระพุทธศาสนาหรือว่าศาสนาอื่นนะฮะ เพิ่นก็อธิบายไว้ถึงความดีความงาม ความสามารถความพิเศษที่เกิดจากความดี และก็ความพยายามของบุคคลคนนั้น เกิดออกมาจากภายในพุ้นเด้พี่น้อง เป็นตัวตนของเจ้าของคืออีหล่าน้อยนี่พี่น้อง อีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง เป็นนักร้องมหาชนตัวจริงตัวแท้พี่น้อง หนึ่งพี่น้อง เสียงร้องโดดเด่น แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือน้องอุ๋งอิ๋งนี่เข้าเลย เข้าคอเลยพี่น้อง สอง มีความสามารถในการแสดงอารมณ์ ความรู้สึกผ่านเสียงร้องนะฮะ ได้ฟีลได้อารมณ์พี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงบ่ธรรมดาเด้ ฟังดีๆนะ สาม มีความสามารถในการร้องเพลงหลากหลายแนวพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นอินดี้ หมอลำ ลูกทุ่ง ลูกทุ่งไทยจั่งซี้น้อง แฮ่งถนัดเด้พุ่มพวง แม่นบ่ ถืกเบิดสู่ข้อไล่มานี่พี่น้อง สี่ บัดนี้ มีความสามารถในการแสดงออก สามารถดึงดูดผู้ชมได้ นี่ก็ถืกพี่น้องเนาะ เสียงสามารถดึงดูดคนได้ แปลกเด้ตั้งแต่มื้อแรก แม่นบ่พี่น้อง ห้า มีบุคลิกภาพในลักษณะที่โดดเด่นพี่น้อง ก็คือนี่ล่ะ มีความน่ารักในตัวโตของน้องล่ะ แต่งตัวขึ้นนี่ห้อยหลงพู้นแหล้วนะฮะ แต่งให้เป็นนางฟ้าก็เป็น แต่งให้เป็นเด็กน้อยก็เป็น ยอมรับอีหลี น้องอุ๋งอิ๋งนี่เปลี่ยนสีได้พี่น้อง ลงมาตารางเป็นผู้หนึ่ง ขึ้นไปทางนั้นเป็นนางฟ้านางสวรรค์ แปลกบ่เด็กน้อยผู้นี้นะฮะ อันนี้คือความแปลกประหลาด ความมหัศจรรย์ในตัวตนของอีหล่าเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งแต่น้อยนี่ลาวก็มีความฝันนะครับ ลาวมีความฝันอยากเป็นนักร้อง อยากเป็นหมอลำนี่ล่ะพี่น้อง อยากมีวงเป็นของเจ้าของพู้นแหล้ว แม่นบ่ นี่ล่ะ โอกาสวาสนา พ่อลูกคู่บุญจั่งได้มาพ้อกันกับพ่อโจเนาะ ได้มาเป็นสมาชิกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่าซุมื้อนี้พี่น้อง แล้วก็ดีแนวหนึ่งแม่น้อยพ่อเอกนี่ เพิ่นสนับสนุนนะครับ เพิ่นสนับสนุนอีหล่า เพื่อพัฒนาความสามารถไปฝากเรียนลำนำครูตั้ม นครินทร์จั่งซี้แม่นบ่ แม่น้อยพ่อเอกเด้ บ่มีเงินลาวก็ไปหายืมเงินให้ลูกลาวไปเรียน เป็นหมื่นสองหมื่นพู้นเด้พี่น้อง บ่น้อยเด้ ไปเรียนลำซิ่งเนาะตอนนั้น ต่อมานี่ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งป๋าอำนาจลาวสัมภาษณ์คุณแม่สุภาพเนาะ ว่าความเป็นมาของลาวเป็นจั่งใด จั่งได้มาเป็นหมอลำซะเด้ จั่งได้มาเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่กี้บ่แม่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้พี่น้อง คุณแม่สุภาพว่าชื่อว่าสาวน้อยมิตรบ้านแพงนะฮะ มันบ่มีงานบัดนี้ มิดอิ่มซิม สมชื่อ <laughs> พ่อสงกรานต์กับแม่สุภาพก็เลยปรึกษากันเลยมาเปลี่ยนใหม่เด้พี่น้อง เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง จนเท่าซุมื้อนี้พี่น้อง สำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะ ก็ความเป็นมาก็คือพ่อใหญ่สงกรานต์ นามวงศานะครับ กับคุณแม่สุภาพนี่ล่ะ ซึ่งเพิ่นก็เป็นศิลปินอยู่แล้ว แม่นบ่พี่น้อง ทั้งสองเลยล่ะนะฮะ ทั้งคุณย่าสุภาพ ทั้ง คุณพ่อสงกรานต์นี่เพิ่นเป็นศิลปินเป็นหมอลำมานะฮะคุณแม่สุภาพก็ได้มาฝึกฝนพัฒนาการร้องการลำนี่นะฮะกับพ่อใหญ่อ่อนตาพัฒนาลำเพลินที่ตั้งอยู่บ้านแพงสมัยตะกี้ล่ะพี่น้องนะครับก็ได้มาพบรักกับพ่อใหญ่สงกรานต์นี่ล่ะเนาะจนได้แต่งงานได้ลูกได้เต้านี่ล่ะพี่น้องหลังจากนั้นคุณพ่ออ่อนตาได้เสียชีวิตลงเนาะแล้วก็วงอ่อนตาพัฒนาลำเพลินนี่ก็ได้ยุบลงนี่พี่น้องคุณพ่อสงกรานต์กับแม่สุภาพก็เลยปรึกษาหารือกันมาตั้งคณะหมอลำนี่ล่ะพี่น้องเป็นสาวน้อยมิตรบ้านแพงต่อมาก็จึงมาเปลี่ยนเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะก็ตั้งขึ้นพ.ศ. 2526บอสโจเกิดพอดีพี่น้องบอสโจเกิดพอดีได้ตั้งหมอลำสาวน้อยขึ้นมาแปลกบ่40กว่าปีพี่น้องฮอดปัจจุบันนี้ช่วยย่างก็42ปีแล้วพี่น้องครบ40ปีได้อีหลาหญิงมาอยู่นะเป็นจังไดพี่น้องนี่แหละสาวน้อยเต็มโตที่พ่อใหญ่สงกรานต์แล้วตั้งมารอถ่าผู้เดียวนี่แหละพี่น้องผู้อื่นก็มาเป็นก็ไปก็ไปก็ไปก็บ่ค่อยรุ่งซ้ำยุคของน้องหญิงนะฮะน้องหญิงมานี่ล่ะสาวน้อยโตจริงโตแท้แล้วก็เป็นผู้สาวสดๆเด็กน้อยมาเลยนะฮะสาวน้อยมาเลยสมชื่อสมนามอีหลีพี่น้องพ่อลูกคู่บุญอีหลีเพิ่นอยู่ส่งมาหากันพี่น้องเทวดาเพิ่นอยู่เพิ่นส่งมาหากันมาพ้อกันกับพ่อโจเนาะพ่อโจจนมาเฒ่าซุมื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งภาพจักหน่อยนะฮะขออนุญาตป้าอำนาจเด้อเอาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเพราะเป็นแนวทางเนาะคุณยาสุภาพสิว่าจังไดนะฮะเอาเชิญครับ
มันก็ก่อตั้งมาก็40กว่าปีแล้วเนาะพศ26แต่คุณแม่มาล่ำเนี่ยมันก็เป็นแต่เป็นสาวหมดแล้วได้15ปีเนาะเป็นคนเกิดอยู่ที่ขอนแก่นที่มาที่ไปบ่ได้เป็นคนบ้านแพงนี่เกิดอยู่ขอนแก่นสนามบินขอนแก่นมาเรียนอยู่โรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมก็สิได้มาเป็นหมอลำมาตีที่แรกนั่นพ่อของคุณแม่สุภาพเนี่ยเราเป็นหมอลำก่อนเป็นบ่าวเราเป็นหมอลำก่อนนะเป็นหมอลำก่อนตั้งแต่สมัยหมอลำโอหมอลำ
พ่อใหญ่หนูเนี่ย
พ่อใหญ่หนูหิงสีแห่งโคตรนี่แหละหมอลำแค้นเดียวนั่นไปคู่บ้านนั่นสมัยตะเกียบลูกให้เต้าเนี่ยได้สืบทอดสืบนอแท่แนวครอบครัวแม่นี่มีลูก8คน8คนแต่ว่าบ่มีผู้ใดเป็นศิลปินจักคนมีแต่แม่ผู้เดียวมีสายเลือดเป็นอยากเป็นศิลปินเฮากับมีพรสวรรค์แน่จังซี่นะคันว่าซั่นมันก็บ่ได้มาเป็นในจุดนี้ดอก15ปี14ปี15ปีนี่พ่อสิบังคับว่าให้หัดหมอลำก่อนพออันตาพัฒนาลำเพิ่นซึ่งเป็นหัวหน้าหมอลำเพลินอยู่ที่บ้านแพงเนี่ยเราก็ไปทับท่ามเราก็จะไปคุยกับพอซ้อมกับเพื่อนสาวแหละสองคนสำเนียงเดี๋ยวนี้ก็บ่รู้จักกันจะไปอยู่ไสบุเพื่อนสาวก็ได้บัดนี้ก็เลยไปเว้าพอ นะยามมื้อแลงเนี่ยแม่จะกินข้าวแลงแล้วแล้วก็สิบังคับให้แม่นี่ท่องก่อนลำทุกมื้อทุกมื้อมันสิหลายเพียง ก่อนจูดก่อนแก้ก่อนเบตตาเล็ดก่อนวายคู่ก่อนหมอลำซิ่งสู่ก่อนเตยก่อนล่าโอ๊ยหลายก็เลยไปเห็นแล้วก็ไปเว้าว่าอยากได้นางนี่มาขอซะขอไปอัน ลำน้ำแน่มาสั่นสิเอาไปเป็นนางเอกสิเอามาเป็นตัวรองตัวล่ำตัวเด่นตัวเด่นแล้วก็เว้าไปแล้วก็พอเนี่ยแล้วบ่ให้มาดิ เว้าประมาณจาก2เที่ย3เที่ยบัดเที่ยที่4เนี่ยจังให้มาแล้วมาซ้อมมาฝึกมาติวคือออกงานบ่ได้ซ้อมเวลาด่วนเป็นแดนเซอร์บัดนี้ค่าตัวเราให้40 บาท40 บาทแต่กี้ก็ธรรมดาเนี่ย
โอ้มันหลาย ครับ
เทิงเต้นเทิงร้องเทิงล่ำอันนี้พอเยสงกรานต์ก็คือผู้บ่าวกับผู้สาวเนาะ มันก็สิขาดเป็นครูเป็นหยังกันแม่ก็บ่ได้มักแล้วดิบ่ได้มักคือหมายถึงว่า กับเราก็มาต่อหน้าต่อหลังบัดนี้ก็ต่อยหน้าต่อยหลังจังซี่เฮาก็ถือว่าเป็นหมู่มาลำนำกันเป็นอ้ายเป็นชายนี่กับผู้นั้นมาต่อยผู้นี้มาต่อยมีผู้บ่าวมาคุยมาจาบัดนี้บรรยากาศแล้วก็มาหวงบัดนี้อยากได้ก็ไปเว้ายายเฒ่าเด้ไปเว้ายายเฒ่าบัดยามมาแลงนี่สิไปเล่นทุกมื้อสิไปคุยทุกมื้อแต่ว่าแม่บ่ค่อยมักเว้านำเพราะว่าถือว่าเป็นหมู่มาลำนำกันลูกสาวเพิ่นนั่นล่ะเอาเพิ่นเอาลูกสาวเพิ่นเป็นนางเอก
ครับครับหลายปีอยู่เนาะคุณแม่ 4-5 ปีอยู่เด้เนาะก่อนที่พ่อคุณพ่อสงกรานต์
แม่น
นี่แหละครับเรื่องเล่าโดยย่อเนาะเอาพอเป็นสังเขปพี่น้องต่อมานี่ก็สิพาพี่น้องมาโหวตให้อีหลาเนาะอีกบ่กี่ชั่วโมงแล้วพี่น้องอีก3ชั่วโมงไปก็สิฮอด6ทุ่มพี่น้องเพิ่นก็สิปิดโหวตแล้วลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะฮะโหวต2ช่องทางเลยพี่น้องทั้งแอปพลิเคชันทั้ง SMS เอาเลยพี่น้องยังได้ก็เงือกสุดท้ายแล้วพี่น้องนะฮะกับไรอันนี่สูสีกันขนาดนะฮะเดี๋ยวนี้ไรอันยังห่างอยู่ 3% อยู่ได้พี่น้องเมื่อวานนี่เพิ่นอัปเดตนะฮะมีฉะนั้นมื้อนี้ไทเฮาแฟนคลับแฟน FC พ่อๆแม่น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะบ้านทุกหลังนะครับซอยโหวตให้อีหลาเด้อมื้อนี้อีก3ชั่วโมงสุดท้ายนี่พี่น้องมื้อนี้ผมก็โหวตทั้ง SMS ก็โอ้หลายพี่น้องทางแอปพลิเคชันผมก็มีอยู่ 4-5 เครื่องอยู่นี่โหวตให้อีหลาบัดมือพี่น้องมื้อนี้แล้วก็มาอัดคลิปนี่ล่ะอัดคลิปแล้วก็สิโหวตต่อได้พี่น้องฮอด6ทุ่มพุ่นละมื้อนี้เนาะเอ้าจังได๋พี่น้องซอยดันซอยเชียร์อีหลาเนาะให้ถึงฝั่งถึงฝาเป็นกำลังอกกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะฮะอดหลับอดนอนนำกันละมื้อนี้ <laughs> พอผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ว่าจังไดเนาะเนาะเห็นเราโพสต์ลงเฟซว่าซั่นเอาซอยซอยว่าซั่นแล้วว่าจังไดก็ดันลูกเฮาว่าซั่นแต่ที่ตนเราอยู่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ก็ได้เนาะเราก็เอาใจสู้ขนาดเด้พี่น้องเอามีฉะนั้นพ่อพ่อแม่ทุกผู้ทุกคนซอยอีหลาเนาะสำหรับค่ำคืนนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่นิยม JO1 นี่เด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องเอานอนหลับฝันดีสู่ผู้สุขคนสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ